Blox Fruits รีวิวผลเลิฟรีเวิร์คภายใน หนึ่ง นาที เริ่มก่อนอื่นต้องมีผลเลิฟก่อนนะครับ แดกซะ อย่างที่ สอง มึงไปฟาร์มซะ ครบสักที เริ่มกันที่ skill แรก skill Z เมื่อกดค้างจะมีหัวใจดวงใหญ่แบบนี้เลย หลังจากการกดปล่อย skill เมื่อยิงโดนศัตรูจะติดสถานะหัวใจเต็มจอ damage ของศัตรูก็จะลดลงด้วย แบบนี้เลย skill ที่ สอง skill X เมื่อกดค้างจะทำท่าเหมือนยิงธนูหัวใจ หลังจากปล่อย skill ออกไป คนที่อยู่ในวงหัวใจจะโดน damage แบบนี้เลย skill ที่ สาม skill C เมื่อกดค้างจะทำให้วงหัวใจใหญ่ขึ้น คนที่อยู่ในวงจะโดนดึงเข้ามาหาตัวเรา และติดสถานะหัวใจเต็มจอ damage ลดลง skill ที่ สี่ skill V สุ่มเรียกเพื่อนใน Roblox มาเป็นลูกสมุนของเรา สามารถช่วยตีศัตรูได้ แต่แม่งโคตรกาก skill สุดท้ายจะเรียกฟลามิงโกออกมา ไม่จำเป็นต้องกดค้าง สามารถใช้ skill ผลในขณะที่บินได้ แถมยังสามารถรับเพื่อนมาซ้อนได้อีก
หรือจะเอาลูกสมุนของเรามาซ้อนก็ได้นะ